สวัสดีครับวันนี้ก็มาเจอกันอีกแล้วนะครับวันนี้เราก็ยังอยู่ในการเปลี่ยนโฉนดอ่าเปลี่ยนที่สปกเป็นโฉนดนั่นเองนะครับโฆษกรัฐบาลเผยนะครับสิบห้าตุลาคมหกหกนี้ราชกิจจานุเบกษาประกาศเปลี่ยนที่ดินสปก สี่ขีดศูนย์หนึ่ง เป็นโฉนดทั่วประเทศ ตัดขายเปลี่ยนมือได้ใช้เป็นหลักประกันนะครับกับสถาบันการเงินหวังช่วยนะครับให้ประชาชนเกษตรกรปลดลดหนี้ภาคเกษตรยกตัวอย่างจังหวัดหนองบัวลำพูโมเดลนั่นเองนะครับ ด้านนายชัยวัชรงค์โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยภายหลังการประชุมคณะรัฐมนตรีนอกสถานที่อย่างเป็นทางการหรือครม.สัญจรจังหวัดหนองบัวลำพูที่มี นายเชษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีคลังนะครับเป็นประธานวันที่สี่ ธันวาคมหกหกที่ผ่านมาว่าในที่ประชุมได้มีการหารือถึงแนวทางการแก้ปัญหาความยากจนและเหลื่อมล้ำในพื้นที่ต่างๆของประเทศนะครับ ก็ซึ่งจังหวัด นะครับหนึ่ง จังหวัดหนองบัวลำพูนะครับหนองบัวลำพูซึ่งเป็นจังหวัดหนึ่งที่มีปัญหาความยากจนเป็นอันดับหนึ่งของประเทศคือ หนองบัวลำพูนะครับซึ่งประชาชนมีรายได้ต่ำต่อหัวนะครับมากที่สุดนะครับอย่างไรก็ตามนะครับจังหวัดที่มีพื้นที่ แล้วก็ที่มีที่ทำกินทางการเกษตรโดยมีที่ดินสปก สี่ขีดศูนย์หนึ่ง มากถึง เก้าจุดห้า แสนไร่นะครับ มากที่สุดติดอันดับหนึ่งในสิบของประเทศซึ่งที่ดินเหล่านี้เกษตรกรครอบครองมา เกินกว่าสามปีแล้วนะครับ โดยวันที่สิบห้าตุลาคมธันวาคมหกหกนะครับกระทรวงเกษตรและสหกรณ์จะประกาศราชกิจจานุเบกษานะครับในการปรับเปลี่ยนจากที่ดินสปก สี่ขีดศูนย์หนึ่ง เป็นโฉนดที่ดินเพื่อเกษตรกรได้จึง ซึ่งเมื่อเปลี่ยนแล้วนะครับสามารถว่าซื้อขายได้และเป็นสินทรัพย์ในการค้ำประกันกับสถาบันการเงินได้ช่วยให้เกษตรกรนะครับเข้าถึงแหล่งเงินทุนได้มากขึ้นหรือเกษตรกร ที่ไม่ได้ทำการเกษตรแล้วยังมีหนี้สินอยู่ อาจจะต้องมายอมขายที่ดินบางส่วนนะครับเพื่อลดภาระหนี้ได้แล้วตั้งหลักได้ โดยประกาศในราชกิจจานุเบกษาสิบห้าธันวาคมหกหก แล้วจะเริ่มแจกให้เป็นโฉนดที่ดินในวันที่สิบห้ามกราคมซึ่งถือว่าเป็นข่าวดีของพี่น้องประชากรไทยนั่นเองนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็ฝากไว้แค่นี้นะครับอย่าลืมกดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดลูกกระดิ่งให้เราด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อๆไปจากทางเรานั่นเองนะครับสำหรับวันนี้